ต้องเตเปิดใจถึง น็อต วรฤทธิ์ หลังคลิปเก่า หก ปีกลับมาดังอีกครั้ง ต้องเตเปิดใจถึง น็อต วรฤทธิ์ หลังคลิปเก่า หก ปีกลับมาดังอีกครั้ง ถึงกับต้องชื่นชมในความคิดมีทัศนคติดีมากๆ จากกรณีคลิป น็อต วรฤทธิ์ ที่เคยพูดกับต้องเตทิติ ผู้กำกับสัปเหร่อเมื่อ หก ปีก่อน โดยตอนนั้นต้องเตมาออกรายการแฉ ในลุคเสื้อยืด กางเกงยีนแต่งขาด คีบรองเท้าแตะ เดินเข้าสตูดิโอ โดยน็อต วรฤทธิ์นั้นพูดว่า คุณแต่งตัวอะไรของคุณ คุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเรา ทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากกับประเด็นนี้ ทั้งนี้เนื่องจากผ่านมา หก ปี ปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องเตทิติได้กลายเป็นผู้กำกับ สามร้อย ล้านจากผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อที่กำลังฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดอีจันบันเทิงได้เผยบทสัมภาษณ์ต้องเตในประเด็นนี้ ซึ่งทางต้องเตกล่าวว่า ดราม่าที่เกิดขึ้นก็พอเห็นอยู่บ้างครับ รายการที่ไปถ่ายนานแล้วครับ ห้า ปีได้แล้ว ผมไปรายการก็แต่งตัวประมาณนี้ หนักกว่านี้ด้วยครับ ผมไม่อยากให้มีกระแสดราม่าเลยครับ อาจจะเป็นเพราะเราแต่งตัวแบบนี้ด้วย มันเป็นคาแรคเตอร์ด้วย เวลาไปงานไปออกรายการ เราอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องแต่งตัวดีหรือไม่ดี เราแค่เป็นตัวเรา เราอาจจะดูไม่ให้เกียรติด้วยซ้ำ ผมอาจจะสมควรโดนด่าด้วยซ้ำ เอาจริงๆไม่ต้องเป็นกระแสดราม่าหรอกครับ คือผมไม่ได้ซีเรียสเลย ตอนนั้นไม่ทราบด้วยซ้ำว่าตอนนั้นแกพูดอะไร ไม่ได้ซีเรียสกับคำพูดของใครเลยครับ รถทัวร์อย่าไปลงพี่เขา อย่าไปด่าพี่เขาเลย ผมอาจจะผิดเองด้วยที่แต่งตัวแบบนั้น มันไม่มีอะไรเลย แค่เป็นตัวเองไปออกรายการ และรายการนั้นก็จบไปแล้วนานแล้วด้วย ผมไม่ได้โกรธพี่เขาเลยครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องโกรธพี่เขาเรื่องอะไร ยินดีร่วมงานได้ครับ ได้กับทุกคนเลย ผมไม่ได้มีปัญหากับใครเลยครับ บอกให้โกรธผมก็ยังไม่รู้ว่าจะโกรธเรื่องอะไรครับ มันไม่ได้มีผลกับผมเลย